กำลังใจนะครับ สวัสดี สวัสดีกับช่องโมเมนะครับ วันนี้ สวัสดีนะครับ สวัสดีกับช่องโมเมครับ ก็บรรยากาศสดๆ เลยครับ จากสวนไร่ครับ สวนไร่อ้อย จากไร่อ้อยครับ จากไร่อ้อย <laughs> บรรยากาศครับ โอ้โห จัดเลยครับ จัดเลยครับ ยังมาไม่หมดนะครับ รถยังมาไม่หมดครับ ตอนนี้ รถยังมาไม่หมดครับ พี่น้องชาวช้างครับ ก็ทยอยมาเรื่อยๆ ครับ บรรยากาศครับ โอ้โห ตอนนี้ที่ลงชื่อไว้ประมาณ 50 เชือกแล้วนะครับ ที่มาตัดวันนี้ครับ 50 กว่าเชือก 50 เชือกครับ 50 เชือกครับ โอ้โห ขอบคุณมากๆ ครับ ผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณมากๆ ครับ ผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ ขอบคุณมากๆ เลยครับ เอาเลยครับ เลยครับ อ้อยสวยไหมครับ อ้อยสวยไหมครับ โอ้โห ประมาณ 50 เชือกครับ รายชื่อก็อยู่กับควาญเขียวครับวันนี้ <laughs> สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ กับบรรยากาศที่แบบ พี่น้องชาวช้างมาตัดอ้อยกันครับ 50 เชือกครับวันนี้รายชื่อช้าง โอ้โห เบียร์เต็มแล้ว เดี๋ยวเราไปพร้อมๆ กัน เราไปพร้อมๆ กันนะครับ ใจเย็นนะครับ ได้ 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 ครับ เยี่ยม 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 โอ้โห บรรยากาศครับ โอ้โห อันนี้กี่เชือกครับเนี่ย
สองเชือกครับผม
สองเชือกจัดไปครับ แป๊บเดียวเต็มนะครับ สองเชือกครับ เอาเท่าที่เต็มนะครับ เอาเท่าที่เต็มนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ <laughs> ระวังรถไปไม่ได้ด้วยครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ สวัสดีควาญเขียวจิตใจดีมากเลยครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ ต้องกราบขอบคุณมากผู้ใหญ่ใจดี ต้องกราบขอบคุณมากๆ เลยผู้ใหญ่ใจบุญครับ ขอบคุณ ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากนครสวรรค์มากๆเลยครับผู้ใหญ่ใจบุญ มาหลังก็ตัดหลังไม่เป็นไรครับ ตัดเลยครับคุณป้าครับ
จ้า
ครับตัดเลยครับ
จะว่ารถหนารถมันไม่ได้มาก
ถอยลงก็ได้ครับ ถอยลงได้ครับ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบทำยังไงก็ มาช้าดีกว่าไม่มาครับ มาช้าดีกว่าไม่มาเข้าใจมากครับ ขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญ นี่ครับพี่น้องชาวช้างเกือบ50เชือกครับวันนี้ที่ลงชื่อกันครับ ลงชื่อกัน50เชือกครับวันนี้50เชือกครับ สวัสดีครับป้าดีครับสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับ วันนี้50เชือกครับที่มาตัดอ้อยครับ13ไร่ครับ13ไร่ครับ อ้อย13ไร่ ช้างมาตอนนี้50เชือกแล้วครับพี่น้องควานช้างที่ลงชื่อไว้กับควานเขียวครับ50เชือก อลังการงานไป สวัสดีครับพี่อินสวัสดีครับพี่กิ่งครับสวัสดีครับสวัสดี สามสาวตัดอย่างสามสาวไม่ได้มาครับไม่เห็นครับนี่สามสาวดาวซิ่ง น่าจะไม่ได้มาครับ เพราะว่าไม่เห็นครับไม่เห็น ช้างตอนนี้ที่ลงชื่อครับนี่ครับ50เชือกครับ50เชือกครับรายชื่ออยู่กับควานเขียวหมดแล้ว ที่มาณวันนี้ครับ นี่ครับ50เชือกครับโอ้โหกราบขอบพระคุณมากผู้ใหญ่ใจบุญครับ ขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจบุญจากนครสวรรค์มากๆครับผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญ จากนครสวรรค์นะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี อีกท่านก็คือจาก เชียงใหม่ครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญอีกท่านครับจากบางละมุงครับชลบุรีของเราครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณ นี่ครับ ปลื้มใจแทนผู้ใหญ่ใจบุญทั้งสามครับผม กราบขอบพระคุณมากๆเลยครับนี่ครับ เป็นบรรยากาศที่แบบ สุดยอดสุดยอดครับ ได้ยินในไลฟ์สามสาวไปตัดเมื่อวานค่ะ น่าจะใช่ครับพี่อิน เพราะว่าควานเขียวได้บอกไว้แล้วถ้าใครพร้อมก็มาครับ ใครสะดวกใครพร้อมก็มา นี่ครับ ไม่ใช่คนงานตัดอ้อยอะไรครับมีแต่พี่น้องควานช้างครับที่มาตัดกันครับตอนนี้ มีแต่พี่น้องควานช้างนะครับพี่น้องชาวช้างครับ ช้างที่ขาดแคลนอาหารครับ ช่วยเหลือช้างขาดแคลนอาหาร <laughs> สุดยอดมากเลยครับ ที่มาชุดหลังมาหมดยังครับ ยังใช่ไหมครับ ยังหลงทางอยู่ ยังเหลืออีก2คันครับ โอ้ยังเหลืออีก2คันครับยังมาไม่ถึง นี่ครับ คอยดูครับณตอนนี้ที่มา50เชือกจำนวนอ้อยจะหมดไปมากน้อยขนาดไหนครับ อ้อย13ไร่ครับตอนนี้ ควานเขียวจะ อันนี้เพิ่งเริ่มต้นตัดเพิ่งลงต้นตัด เริ่มต้นตัด ว่า50เชือก จะกินระยะ พื้นที่ มากน้อยขนาดไหนครับจำนวนอ้อยนะครับ นี่13ไร่ครับ13ไร่สุดยอดมากเลย ถูกที่ถูกเวลามากๆครับอ้อยส่วนนี้ แล้วก็ถูกที่ถูกเวลากับผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญครับที่ได้ช่วยสมทบมาครับ ช่วยสมทบมาครับกราบขอบคุณมากครับ นี่ถ้าท่านได้ ชมไลฟ์สดควานเขียวนะควานเขียวแบบซาบซึ้งน้ำใจท่านมากเลยครับผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญครับ นี่ครับกับบรรยากาศที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องชาวช้าง เป็นจำนวนมากนะครับเป็นจำนวนมากเลยครับ ทีนี้เดี๋ยวประมาณ 3-4 วันควานเขียวก็จะชวน อีก ช้างที่ขาดแคลนอีกครับควานเขียวก็จะ ชวน มาตัดอีกครับมาตัดอีกครับเพราะว่า อ้อยส่วนนี้ ควานเขียวกลัวอย่างเดียวคือ กลัวฝนตกครับ เพราะว่ากำหนดรู้แล้วว่าประมาณเดือนหนึ่งครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกลัวฝนตก ถ้าฝนตกนี้ รถจะเข้าไม่ได้เลยครับรถจะเข้าไม่ได้เลยครับ พี่น้องควานช้างจะแบกไกลครับทีนี้พี่น้องควานช้างจะแบกไกล นี่ครับ โอ้โห เป๊ปซี่ ยังมาไม่ถึงครับกำลังเข้ามาครับพี่อิน เพราะว่าเมื่อกี้โทรถามควานเขียวแล้วครับว่า นัดอยู่เมื่อวานครับว่าประมาณตี 5ครับเจอกัน <laughs> นี่ก็ตีโมงครับเป๊ปซี่ดิ ไม่เป็นไรครับมาช้าดีกว่าไม่มาครับ มาช้าดีกว่าไม่มาให้กำลังใจพี่น้องชาวช้างครับ วันนี้ที่ลงชื่อไว้กับควานเขียว50เชือกแล้วครับ ใครที่ยังไม่ได้ลงชื่อช้างบอกด้วยนะครับแจ้งด้วยนะครับ พี่น้องชาวช้างใครที่ยังไม่ได้แจ้งชื่อช้างแจ้งด้วยนะครับ โอ้น่าจะนี่ครับทองผาภูมิ ทองผาภูมิก็มาหลัง51 52นี่แหละครับ จัดเลยครับจัดเลยครับมี เดี๋ยวลงชื่อเดี๋ยวลงชื่อให้ครับ มาทองผาภูมิครับ ต้องขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ กับบรรยากาศที่แบบเห็นแล้วควานเขียวก็ ซาบซึ้งน้ำใจท่านมากๆเลยครับ นี่ครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอดครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ ขอบคุณ สัญญาณชัดไหมครับทุกท่านครับ สัญญาณชัดไหมครับ ครับ สัญญาณชัดไหมครับสัญญาณ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดี FC สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีสวัสดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ถอยลงได้ครับโยกหน้า
เดี๋ยวผมคอยตัดหลังเขาก็ได้
ฮะ
ให้เขาตัดลงก่อนผมไม่ได้เอาหลายแต่นั้นหรอก
ไม่ก็ลงไปอันนั้นก็ได้ครับ
ลงไม่ได้
ได้ลงได้ลงได้ ก็ถอย ลงได้ครับ ช่วยตัดอาจารย์หน่อยเบี้ย
เกณฑ์คนตัดเลย
จัดผีมาแล้วจัดผีมาแล้ว
ครับ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบเดี๋ยวรถพังนะครับ <laughs> อันนี้ช้างชื่ออะไรครับ
สมหวังครับกับคำคูณครับผม
สมหวังกับ อ๋อนี่ครับสมหวังกับทอัง
พ งสมหวัง
พังสมหวังกับพังทองคูณ
คำคูณครับ
คำคูณ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ครับ แต่เป๊ปซี่ยังมาไม่ถึงครับ เป๊ปซี่ ครับ13 ไร่ครับ FC ทั้งหมดจำนวน13 ไร่นะครับ โอ้โหอ้อยช่วยเหลือพี่น้องชาวช้างได้มากมากนะครับ ได้จำนวนมากนะครับ ทั้งช้างอยู่ในโครงการ2โครงการแล้วก็ช้าง ที่ตกงานครับ เราขาดแคลนอาหารครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนครับเป็นช่วงหน้าร้อน อาหารขาดแคลน เป็นช่วงหน้าร้อนครับ นี่ท้องผาปูครับ มากี่เชือกครับวันนี้
มาสองเชือกครับ
ครับอันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC ครับผม
ช้างชื่ออะไรครับ
ทองกวาวกับน้องมงคลครับผม
ครับผมจัดไปครับ
ครับขอบคุณควานเขียวมากครับที่เป็นสะพานบุญให้เรา
คร
ครั
บขอับคุณซึ่งกันและกันครับ
บขอให้ร่ำรวยครับอย่าเจ็บอย่าไข้ครับ
สาธุสาธุสาธ
ครับขอบคุณ
ุเช่นกันครับครับขอบคุณมากครับ
FC ด้วยครับผม ที่ไม่ลืมเราช้างตกงานครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับช่วยกันครับช่วยกันครับ โอ้โหบรรยากาศครับ อยู่ไกลไหมที่ตัด จากหมู่บ้านช้างมาประมาณ25 กิโลครับ25 กิโลครับ25 กิโล ตอนนี้มากี่เชือกเพิ่งเข้ามาค่ะตอนนี้จำนวนมาประมาณ50 กว่าเชือกครับ51 เชือก ที่มากันครับตอนนี้51 เชือกแล้วครับ51 เชือก ครับ51 เชือกควานเขียวกำลังตัดได้ประมาณ3 หบ <laughs> หบเดียวครับ <laughs> ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้ง3ท่านมากๆเลยค่ะปลื้มใจท่านเลยค่ะใช่ครับพี่อินควานเขียวเห็นแล้วยังปลื้มใจมากเลยครับเห็นบรรยากาศอย่างนี้ครับต้องกราบขอบคุณมากผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญทั้ง3ท่านเลยครับมีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญ3ท่านก็คืออยู่ นครสวรรค์นะครับท่านหนึ่งครับผู้ใหญ่ใจปั้มใจแฟร์สุดยอดมากครับ สวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจนะครับแล้วก็จากเชียงใหม่ครับอีกท่านหนึ่งครับ จากเชียงใหม่ แล้วก็ จากชลบุรีครับบางละมุงครับอีกท่านหนึ่งครับ อีกท่านหนึ่งครับ3ท่านนะครับนี่ครับ สุดยอดมากเลยครับ กราบขอบพระคุณมากๆครับ จำนวนช้าง51เชือกครับมาตอนนี้นะครับที่ลงชื่อไว้ควานเขียวตอนนี้ครับ51 52โอ้โห บรรยากาศครับ ดูครับจำนวน13ไร่ตอนนี้กำลังหมดไปแล้วประมาณไร่หนึ่งครับ เกือบ2ไร่ครับ <laughs> ดีจ้าคุณกิ่งคุณอินคุณอภัย และ FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับสวัสดี พี่ดี้ครับสวัสดีครับสวัสดีจากมาเลเซียครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ก็ควานเขียวจะ เดินเลาะๆให้ทุกท่านได้ชมกันเลยครับ กับบรรยากาศที่แบบ ซาบซึ้งน้ำใจผู้ใหญ่ใจบุญมากครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยครับ ตอนนี้มาครบยังครับทางบ้านคุณไซทอง
ครบแล้วพี่ครบแล้วครับ
ครบแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ทั้งหมด สวัสดีครับทั้งหมดกี่เชือกครับ
ทั้งหมด18เชือกครับ
18เชือกโอ้โห ทางบ้านขุนไซทองวันนี้มา18เชือกครับ กับควานอ้วนหรือควานจ่อยครับ
คนอ้วนครับคนอ้วน
ควานอ้วนครับเป็นฟ้าแฝดครับควานเขียวก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ <laughs> เป็นฟ้าแฝดครับเป็นฟ้าแฝด18เชือกครับทางบ้านขุนไซทองวันนี้มากัน18เชือกครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณ ครับ นะครับ เป็นยังไงบ้างทางนี้ เป็นยังไงบ้างครับทางนี้ <laughs> ไหวไหมครับ โอ้โห เนี่ย สวัสดีนะครับ สวัสดี ควาญเขียวรู้จักควาญโอเล รู้จักครับ รู้จักครับ รู้จัก รู้จักครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจครับ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ พี่น้องชาวช้างตอนนี้มา 51 52 เชือกครับ เดี๋ยวควาญเขียวจะเช็คฝั่งนี้เลยครับ เป็นยังไงบ้างทางนู้น นี้ โอ้โห เดี๋ยวอีก 2 วัน อีก 2 วันควาญเขียวก็จะชวนมาอีกกลุ่มหนึ่ง หรือยังไง รอดูสถานการณ์ครับ ทางนี้ครับ เพราะว่าต้องเร่งให้หมดครับ อ้อยสวน จำกัดเดือนหนึ่งครับ เดือนหนึ่งครับ เดือนหนึ่ง ภายในเดือนหนึ่ง 13 ไร่ต้องให้หมดครับ นี่ครับ 51 52 เชือกครับตอนนี้ นี่ครับ รายชื่อช้างครับ นี่ครับ นี่ครับ รายชื่อช้างครับ ตอนนี้มากัน 51 เชือก สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆ กำลังใจครับ วันสับปะรดจากพัทยามาถึงน้องเขียว จากพัทยามาถึง ครับผม ก็พ่อน้องจอยมาตัดหนึ่ง ไม่ได้มาครับ เพราะว่าควาญเขียวได้ชวนเมื่อวานแล้ว ชวนเมื่อวานแล้ว พ่อน้องจอยไม่ได้มาครับ วันนี้พ่อน้องจอยไม่ได้ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งสามท่านนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญจากนครสวรรค์ครับ นครสวรรค์ นครสวรรค์ท่านหนึ่งครับ จากเชียงใหม่อีกท่านหนึ่งครับ แล้วก็จากชลบุรีครับ อีกท่านหนึ่งครับ เป็นสามท่านครับ สามจังหวัดครับ กราบขอบพระคุณมากๆ ครับ นี่ครับ อ้อยสวนนี้จำนวนทั้งหมด 18,000 คะแนนครับจำนวน 13 ไร่ครับณตอนนี้ช้างที่มาตัดกันก็52 เชือกแล้วครับ52 เชือกแล้วครับ นี่ครับ ช่วยเหลือช้างที่ขาดแคลนอาหารครับตอนนี้เป็นช่วงหน้าแล้งเป็นช่วงภัยหน้าแล้งครับ ใครเต็มก่อนก็ช่วยกันนะครับ ซอยตะพุนเนาะเบียร์ <laughs> ซอยเทคงานเนี่ย โว้ ใครเต็มก่อนก็ช่วยกันนะครับมาด้วยกันเราต้องกลับพร้อมกันนะครับ เราต้อง สามัคคีคือพลังครับพี่น้องชาวช้างครับสามัคคีคือพลัง อย่าทิ้งควานเขียวเด้อ <laughs> อย่าทิ้งควานเขียวเด้อพี่น้องชาวช้างเอ้ย <laughs> โอ้น่ารักมากทุกท่านครับ สับปะรดหนึ่งรถพวงจากพญาแจกช้างตามรายชื่อสำรวจของผู้ใหญ่ ครับใช่ครับ พี่แหม่มครับ ขอบคุณครับพี่อินครับที่เม้นบอกครับกราบขอบพระคุณมากครับที่สับปะรดมาก็แจกตามรายชื่อช้างที่ผู้ใหญ่ใจบุญระบุชื่อช้างไว้แล้วครับผู้ใหญ่ที่เก็บ ผู้ใหญ่ใจบุญครับ ขอบคุณครับพี่อินครับที่ช่วยเม้นบอกด้วยกราบขอบคุณมาก เพราะครอบครัวญาติพี่น้องมันจาก อย่าลืมบอกควานเตี้ย ครับ เดี๋ยวควานเขียวจะโทรถามควานจอยก่อนครับว่าสับปะรดมาถึงยัง เดี๋ยวควานเขียวก็จะโทรบอกควานเตี้ยครับที่ผู้ใหญ่ใจบุญ ให้ควานเตี้ยไปรับสับปะรดครับอยู่ที่วังทรุครับ ตระกูลต่อเต่า3 เชือก แล้วก็พลายวีโก้ครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ไปวังทรุครับ ควานเขียวสองตายายที่5 เชือกมาด้วยไหม ชื่ออะไรครับช้างชื่ออะไรครับ ช้างชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวรอกลับพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ
รอกลับพร้อมๆกัน
สวัสดีค่ะขอบคุณแม่
สวัสดี
FC มากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
อันนี้ทองกวาวกับน้องมงคลนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่มาครับ ขอบคุณ พอยังครับ โอ้เอาแบบพอเต็มนะครับ ถ้าเกินแล้ว รถจะรับไม่ไหวครับ <laughs> เอาพอที่เต็มได้ครับ ยายบุญคุณใส่ทอง ตายายบ้านคุณใส่ทองน่าจะมา18 เชือกครับ18 เชือกครับบ้านขุนไทรทองทั้งหมดที่มา18 เชือก บรรยากาศครับ เดี๋ยวพี่น้องชาวช้างรอกลับพร้อมๆกันนะครับ เรารอกลับพร้อมๆกันเรามาด้วยกันมาพร้อมกัน เราก็ต้องกลับพร้อมกันนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านครับที่ให้ความร่วมมือนะครับ ขอบคุณที่ขาดไม่ได้คือต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอบคุณ นี่ อ๋อ อันนี้ช้างชื่ออะไรบ้างครับ
เมตตาครับ
เมตตากับอะไรครับ
กับโดโด้ครับ
ครับโดโด้ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่เมตตากับโดโด้ นี่สุดยอดมากครับ ให้กำลังใจเรากลับพร้อมกันนะครับเรารอกลับพร้อมๆกันนะครับ มาด้วยกันเรากลับพร้อมกันครับมา ใส่วาสิบถึงกันเด้อพี่น้อง <laughs> กลับพร้อมๆกันครับขอบคุณมากๆทุกๆท่านนะครับ โอ้โหมาแล้วเชือกไหนครับเดี๋ยวควานเขียวไปดูก่อนมาใหม่ครับ โอ้โห <laughs> ยอดมากเลยครับ ครับก็ควานเขียวไปบอกพี่น้องควานช้างที่วังทะลุแล้วครับใครพร้อมก็มาครับ เพราะว่าควานเขียวได้ไปแจ้งเมื่อวานนะครับ มาเลยครับมาเลยครับมาหลังมาเลยครับเข้าไปตัดฝั่งนู้นเลยครับ นี่ครับ เอารถจอดก่อนก็ได้ครับลงตัดก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวถามว่าช้างชื่ออะไรก่อนครับ เอารถแอบก่อนก็ได้ครับ โอเคครับ นี่ จอดก่อนก็ได้ครับ ลงตัดอ้อยก่อนก็ได้ช้างชื่ออะไรครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับช้างชื่ออะไรครับ เป๊ปซี่ครับอ๋อกับ กี่เชือกครับมาอยู่นี่เชือกเดียวสองเชือกครับ เชือกเดียวตัดเลยครับลุง ชอบตรงไหนตัดตรงนั้นเลยครับหรือจะไปตัดฝั่งนู้นครับที่รถเข้าง่ายครับ ฝั่งนู้นก่อนครับ เป๊ปซี่ ครับ อันนี้ครับขังเป๊ปซี่ครับใช่ไหมครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับช้าง
5 ปี
35 ปีนะครับนี่เป๊ปซี่มาแล้วนะครับเป๊ปซี่มาแล้ว35 ปีเดี๋ยวควานเขียวจะลงชื่อ35 ปีใช่ไหมครับ ครับขอบคุณครับ ช้างประมาณตอนนี้ที่มาตัดก็ประมาณ51 52 53เชือกแล้วครับ53เชือกแล้วนะครับ นี่นะแสวงเป๊ปซี่สายลุย <laughs> ฟังเป๊ปซี่ลุยเลยนะลุยเลยครับลุยเลยครับ ชื่อนาแสวงใช่ไหมครับ ลุงชื่อนาแสวงใช่ไหมครับ ครับ FC ฝากสวัสดีครับ ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญ ขอบคุณนะครับ มาจากสวนอะไรครับช้าง
ช้างวังทอง
ฮะ
วังทอง
วังทอง โอเคครับวังทองนะครับ นี่
ต้องคอยเรื่องมันไล่สุดบ่ได้บ่เจ้าซื้ออันนี้เท่าใดเนี่ย
<laughs> ครับ นี่ครับ สุดยอดมากเลยครับสถานการณ์ตอนนี้53เชือกแล้วครับ53เชือกแล้วครับ โอเคนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านครับรีซอร์มาไหม ไม่ได้มาครับไม่เห็นครับเพราะว่าควานเขียวได้ไปแจ้งเมื่อวานนะครับช้างที่กลุ่มอีกวังคลุครับควานเขียวได้ไปแจ้งหมดทุกๆเชือกครับถ้าพร้อม ก็มาครับ เมื่อวานครับได้ไปแจ้งแล้วครับได้ไปแจ้งไปบอกแล้วครับเมื่อวานครับ นี่ครับ วันนี้53เชือกแล้วครับ FC ครับ53เชือกครับ พี่น้องชาวช้างมาตอนนี้53เชือกครับที่มาตัดวันนี้ครับ53เชือกครับ ที่ขาดไม่ได้คือขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญมากๆเลยนะครับกราบขอบคุณมากๆเลยครับ นี่ครับ ขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญทั้ง3ท่านเลยครับมีผู้ใหญ่ใจบุญ นครสวรรค์ท่านหนึ่งครับจากนครสวรรค์ท่านหนึ่งครับแล้วก็ จากเชียงใหม่ ท่านหนึ่งครับ แล้วก็จากชลบุรีครับท่านหนึ่งครับ3ท่านครับนี่ครับสวนอ้อยสวนนี้ครับทั้งหมด13ไร่ครับ 38,000 คะแนนครับทั้งหมดนะครับควานเขียวกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับกราบขอบพระคุณมากๆเลยครับถ้าท่านได้ชมไลฟ์สดนี้ก็ขอให้ควานเขียวขออวยพรให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมดังปรารถนานะครับกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ กราบขอบพระคุณมากๆเลยครับ โอ้13ไร่ครับ13ไร่ครับ ก็ตรงไหนที่รถเข้าได้ลุงเข้าไปตัดก่อนเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวควานเขียวขออนุญาตจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวควานเขียวจะเข้าไลฟ์สดใหม่ครับควานเขียวก็จะขออนุญาตตัดอ้อยด้วยครับตัดอ้อยไปให้น้องโมเมด้วยครับ <laughs> ตัดพอติดไม้ติดมือกลับให้น้องโมเมด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกราบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ